ครับวินัยดี มีมารยาทงามครับคืออัตลักษณ์นะครับของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับวันนี้นะครับคุณครูวีรวัฒน์บรรจงนะครับ มาสอนนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งนะครับในเช้าวัน อังคารที่สิบหกนะครับเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้นะครับในฐานะที่นักเรียนชั้นป หกนะครับจะจบแล้วนะครับ คุณครูวีรวัฒน์ก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงนักเรียนนะครับเป็นศิษย์ รุ่นที่สี่นะครับที่จะจบไปนะครับเร็วๆนี้นะครับ คุณครูวีรวัฒน์ก็เลยมอบให้นักเรียนนะครับเขียนความรู้สึกในใจนะครับ ในหัวข้อเรื่องอทด ที่รักนะครับให้นักเรียนป หก ทุกคนนะครับเขียนบรรยายความรู้สึก จากใจของนักเรียนที่มีต่อคุณครู ต่อเพื่อนๆนะครับต่อสถาบันการศึกษาแห่งนี้นะครับตอนนี้นะครับคุณครูก็ได้แจกกระดาษให้นักเรียน นะครับทุกคนแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งนะครับวันนี้นะครับนักเรียนน่ารักตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ กำลังคิดนะครับนึกคิดความรู้สึกที่มีความผูกพันนะครับต่อโรงเรียนของเรา นะครับอีกไม่นานนะครับ เราก็จะมีการสอบ final หรือสอบปลายภาคเพื่อเลื่อนชั้นไป นะครับไปเรียนมัธยมนะครับอันนี้คือนะครับนักเรียนชั้นป หกนะครับของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ อันนี้นะครับเป็นห้องเรียนนะครับของ โรงเรียนอนุบาลนะครับเป็นห้อง sound lab นะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนที่นี่ นะครับในห้องแอร์นะครับเรียนในห้องแอร์นะครับตอนนี้นะครับนักเรียน ชั้นป หก ของเรานะครับ มีหลายหลายคนนะครับวันนี้ก็อาจจะมาไม่ครบไม่เต็มนะครับมีธุระมีภารกิจ นะครับขาดเรียนประมาณ สองสาม คนนะครับที่ไม่มาวันนี้นะครับ บางคนก็ไปถ่ายถ่ายรูปนะครับเพื่อมาติดนะครับใบสุทธิจบป หก ครับป หก ของเรามีสองห้องครับ หกทับหนึ่งและหกทับสองนะครับอันนี้คือบรรยากาศนักเรียนนะครับ ในการเรียนการสอนของ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ นี่คือนะครับเด็กชายณัฐพงษ์รุ่งโรจน์นะครับเป็นประธาน ของเรานะครับเป็นเด็กเรียนดีนะครับเป็นประธานโรงเรียนด้วยนะครับ นักเรียนที่นี่นะครับเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเรียน เรียนดีนะครับส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเรียนนะครับตั้งใจเรียน มุ่งมั่นตั้งใจนะครับมาจากบ้านนะครับ นะครับหลายๆที่นะครับมาไกลนะครับสิบกว่ากิโลสิบเจ็ด สิบแปดกิโลก็มีนะครับมาจากไซ ไหลแล้งนาขามนะครับมาจากดอนตาลก็มีเหล่าหมีนาซิงนะครับล้วนหลากหลายนะครับหมู่บ้านนะครับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่นะครับหลากหลายนะครับ ต่างพื้นที่นะครับมาเรียนนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับเพื่อมาขึ้นรถนะครับรถรับส่งนะโรงเรียนของเรา นะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับของ ห้องเรียนนะครับมีมีติดแอร์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่นะครับของศิษย์นักเรียนนะครับที่จบจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ นะครับนี่คือนะครับประธานนะครับเขาจะมีความสามารถ นะครับเรื่องด้านศิลปะนะครับเก่งนะครับเรื่องศิลปะ นะครับ วาดรูปสวยนะครับเรียนเก่งแล้วก็ศิลปะก็ ถนัดนะครับตัวหนังสือก็สวยนะครับส่วนมาก เขาจะชอบวาดรูปนะครับ คุณไอซ์นะครับ ณัฐพงษ์รุ่งโรจน์นะครับ นะครับกำลังนะครับตั้งอกตั้งใจนะครับเขียนความรู้สึกนะครับความในใจนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนนะออกนะครับออกมานะครับอ่าน ความในใจนะครับให้เพื่อนๆฟังและคุณครูได้ฟังด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับเขียนดี นะครับมีสาระนะครับ ได้เนื้อหาใจความที่นะครับกินใจเพื่อนๆก็จะอ่านให้ คนทั้งโรงเรียนนะครับนักเรียนทั้งโรงเรียนฟังในวันที่ผูกแขนบายศรีสู่ขวัญวันที่ จบนะครับวันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนั้นวันนี้ให้นักเรียนนะครับตั้งใจ เขียนให้ได้เยอะที่สุดนะครับกินใจนะครับให้กินใจอ่านแล้วโดนใจนะครับ นะครับอ่านแล้วซาบซึ้ง นะครับ นักเรียนทุกคนนะ เก่งอยู่แล้วนะครับเรื่องการเขียนบรรยายนะครับเพราะว่าเราได้สอบโอเน็ตไปเมื่อวาน วันก่อนนะครับวันเสาร์ที่แล้วที่ผ่านมาแล้วก็นักเรียนก็ได้เขียนนะครับบรรยาย ใน ข้อสอบนะครับนักเรียนก็นำประสบการณ์ตรงนั้นมาเขียนตรงนี้นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ